เสียงแคนเรลั่นเป่า คนเคียงของเราของคนแก่เราได้ควรซื่นโหแซวของคนแก่เราได้ควรซื่นแซวผ้าไหมสวยงามอลัง วัฒนธรรมท่องเที่ยวไหมมี เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีมีความดีงามไดโนเสาร์สีทองคือกองโอลิมปิกเหรียญทองเรื่องชื่อลือนามนี่คือศักดิ์ศรีเมืองขอนทั่วแผ่นดินสยามได้ชื่นชมยินดี ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองละพูนเสียงแคนมากประเพณี พุทธถิ่นงามเด่นคนดีขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่นขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอน แก่น
อยากได้ผ้าไหมสวยๆ
เสียงแคนเรลั่นเป่า คนแคนของเราของคนแก่เราได้ม่วนซื่นโหแซวของคนแก่เราได้ม่วนซื่นโหแซวผ้าไหมสวยงามอลัง วัฒนธรรมท่องเที่ยวไม่มี เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีมีความดีงามไดโนเสาร์สีทองคือกองโอลิมปิกเหรียญทองเรื่องชื่อลือนามนี่คือศักดิ์ศรีเมืองขอนทั่วแผ่นดินสยามได้ชื่นชมยินดี ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองละคนเสียงแคนน่ารักประเพณี พุทธถิ่นงามเด่นคนดีขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่นขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอน แก่น
เอาสวดสวดให้เจ้าของเนี่ย โอ้
เก่ง
ล่ำมวนเลย
โอ้ย
เดี๋ยว พอเทล่ำเศร้าเราก็สูกันรถ
อันนี้แค่วอร์ม
ฟังก่อน
เด็ ห้าโมงเหรอ
อ้าวหันหน้ามาทางนี้ก่อนครับหันหน้ามาทางนี้ทุกเวที
กอดกอดกอดฮักฮักฮัก
ทุกถนนครับ
ฮักฮักฮัก
หันหน้ามา
กอดกอดกอด
ทางเวทีกลาง เห็นแล้วปัญหา
หัวโล้น
ว่าหันมือไดโนเสาร์เกือบสวมตากัน มันแย่กันโพด
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอตอน
ว่ามันเอาใหม่
ตอนนี้เขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
เบียดกันโพด
ไม่ยังยังเล่นๆอยู่
Opening ต้น now is practice
เอาให้น้ำให้ท่าก่อนนะครับให้
เขาเรียกว่าซ้อมอ่ะ
เออ
น้ำก่อน
No.
นะครับให้น้ำก่อนไม่ต้องออกจากแถวไปนะครับ เดี๋ยวจะมีซ้อมอีกหนึ่งรอบทีนี้เราจะเสมือนจริง
โอ้ ย เออ
นั่นหมายถึง
Opening opening now now yes gear dana ทเวเกีย
เราจะหัน หน้าไปทางศาลหลักเมือง เมื่อสักครู่นะครับ
and then fifth เอือ act
ผมได้ลองนะครับให้ แต่ละแถว หันหน้ามาทางนี้เพื่อที่จะดู ความพร้อม
อืม
ว่ามันตรงบ่ เบื้องแล้วว่ามันตรงกว่าไหนโดยเฉพาะ ทางอำเภอเด้อ บ้านฝาง ซ้ำสูงอำเภอโพนโนนศิลา นะครับแล้วก็เทศบาลแต่ทั้งถนนเข้าทั้งนี้ละ มันต้องทางเปียกเดี๋ยวผมจะพาจัดแถว เช่นเดียวกันกับถนน ศรีจันทร์นะครับในโซนของ น้องๆอาชีวะ
นนศิลาต้น
เมื่อสักครู่ลองดูแล้วไม่ได้เพราะว่าแน่นเกินไป นะครับ เดี๋ยวให้นางรำนายรำเราได้ ผ่อนคลายเดี๋ยวพักผ่อนสักครู่หนึ่ง
Now it's opening.
ตอนที่เราซ้อม แดดมันแห้งโพด เออแดดแห้งแดดหน่อย แต่ว่าฟอดไปฟอดมาก ให้แน่อยู่ร่มเย็นสวยๆเออบ่ห่อนปานใด ยังไม่จบนะครับเออ
อีสานอีสานเครติ้ง
นางรำ เดี๋ยวให้พักอีกสักครู่หนึ่ง นะครับดื่มน้ำดื่มท่าหลายๆท่านเท่าที่ผมเห็นบรรยากาศเมื่อสักครู่ถือว่างาม
โดย
คือฟ้อนน่ะสวย
สวยแบบกุ้งอันเนี้ยสวย
นะครับแต่ว่าพื้นที่
เนี่ยนี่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 
แน่นเกินไป
เนี่ยสวย
แน่นเกินไป บางจุด
สวยอ่ะ
ก็ไม่ตรง
เหงื่อออกหมดแล้ว
ทางอุบลละทางนี้ตรงไป
อืม มันร้อนไง
ไปจะข้าวหนึ่งผู้ฟ้อนด้วยทางหลังจะเลยจะโผล่ออกมา
ตัวเล็กน้อยหนึ่ง อืม
คือพอฟ้อนน้ำมูไม่แถว
เราว่าเราว่าเราจะเดินไปเรื่อยๆให้
ฟ้อนไปฟ้อนมาอยู่ได้แต่ของผู้เดียว
ได้ได้
ครบทุกสาย
ได้
ต้น
คือมาตรฐาน
เวคานแฟร์เดอโอเค
ได้
จ้ะ
ไม่เข้าใครภาษา
เดินไปเลยเพราะว่าได้แล้วได้ถ่ายรูป
จ้ะ
มาคนเดียวเป็นศิลปินเดียว
แต่ว่า
หืม
แต่ว่าถ่ายตอนแรกอาจจะไม่สวยเพราะมันเป็นการแบบจับแถวไปด้วยไง
แล้วแต่เลย อ่าให้ดูแนวดู
อืม
แต่ถ้าเอา
แถว
ไม่เป็นไรหรอก
จริงอะมันจะไม่เลื่อนไปเลื่อนมาไง
นะครับ เราต้องดู
อืมอืมอืมโอเคไปเดี๋ยวเจอกัน
แถวคนข้างหน้า นะครับ
ก็หา
อ้าวเข้าแถวครับกลับเข้ามาแถวนะครับกลับเข้ามาแถว
เข้าแถวกลับแถว
ดื่มน้ำเสร็จแล้วเข้ามาอยู่ในแถวนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดแถวใหม่ว่างั้นมันแน่นผลเนาะ แน่นไปเนาะ เมื่อสักครู่ผมไม่รู้ว่ามีกี่แถวเดี๋ยวจะปรับแถวใหม่ ให้แต่ละถนน ยืด แขนออกสองข้าง แมน ว่าหันแขนเดียวแนนโหดแล้วเราจะปรับแถวใหม่ ฟอดอยู่นั่นเสียละ คุณคนคือจังนกครับ แต่คุณคนก็เต้นยังไงบุไปแต่มือขาบ่ไป คือฟอดได้เสด็จเราเนี่ย ผมก็เงือดอยู่ยุ่งสิไหม อยู่จังเราเพชรกินอยู่ไหม เขาว่าเอาขาคือว่าไปไปได้แขนแต่ปนักกะฟอดแล้วเขาได้ตัวว่าจม อัจฉริยะอีกแล้วเมื่อขอนแก่น แล้วแกหรอก มาที่นี่เอาไหม มันแน่นโพดว่านั่น อ้าวจัดแถวครับน้องอาชีวะยืดแขนครับหัวแถวยืดเลย ยืดออกสองข้างอ้าวจัดใหม่เราจะจัดแถวใหม่นะครับเพราะดูแล้วเมื่อสักครู่แน่นเกินไป แถวหน้าของเทศบาลเมืองพยาขอนแก่นจัดแถวนะครับยืดแขนออกสองข้างครับยืดออกครับ อาชีวะด้วยครับยืดออกครับ ยืดออกยืดแขนออกให้สุดครับเราจะจัดแถวใหม่ใครเป็นแถวแรกใครแถวสองเอาเอาแนวไหนเป็นหลัก แต่แค่หัวแถวกันยังไม่ตรงกันเลยมัน สูงว่า เดี๋ยวข้างหลังมาดูข้างหน้าอ่า เอาขยับขึ้นมาครับไม่ได้แถวกันอ่า ยืดยืดแขนนะครับยืดออกอ่า หันหน้ามาทางนี้ก่อนครับหันมาทางนี้ก่อน หันหน้ามาทางเวทีกลางก่อนนะครับเดี๋ยวพิธีกร คือถ้าแถวมันแน่นให้ตัดออกเลยนะครับเนี่ยด้านหลังนี่ครับขอเจ้าหน้าที่น้องๆถ้ามันแน่นนะครับถ้าน้องไม่รักษา กติกาด้วยกัน มันจะไปไม่ได้ ถ้าน้องไม่ฟังคำสั่ง นะครับถ้าน้องไม่ ปฏิบัติตามแนวทางนะครับแถวข้างหลังเขาก็จะมั่วไปหมดนะครับเพราะเรามั่ว นะครับน้องฟังคำสั่งด้วยนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า ยืดแขนออกนะครับอ่ะ ยืดครับยืดแขนออกนะครับยืดออกด้านข้างนะครับข้างหน้ายืดให้สุดครับ ยืดให้สุดครับ ครับส่วนอาชีวะถ้ายืดแล้วชนตัดแถวออกครับ ตัดได้ไหม อ่าท่านผอนาวีลองดู นะครับตอนนี้หันหน้ามาทางนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งหันไปทางอื่นหันมาทางนี้ก่อนผมกำลังจะเช็คแถวว่าด้านข้างชนกันไหม อ่า ทางทางหน้า ตรงกันหรือยังครับ ตอนนี้ยังไม่ตรงครับแถวนี้ค่อนข้างแน่นอ่าลองดูครับ ตอนนี้ปัญหาเกิดเพราะแต่ละคนไม่ยอมขยับ เอายังไงดีครับ ท่านขยับไม่ตรงคนหน้าครับขอความร่วมมือด้วยความเมตตาครับท่านครับอ่อนวอนเลย เสื้อกันแน่ นอ มันคือลุงอุ่มอยู่เนี่ย แถวตรงนี้เนี่ยน้องผู้ชายเนี่ยใครก็ได้ครับช่วยช่วยสะกิดน้องเขาหน่อย มันไม่ตรงคนข้างหน้าเลยแล้วแน่นมากครับตรงนี้ ถ้าไม่ได้จริงๆตัดแถวออกนะครับอ่าเช็คหัวแถวให้หน่อยครับ นี่อยู่ใกล้ๆนี่เองครับไม่ได้ไกลนะนี่ นี่ ไม่ได้ไกลเลยนี่อยู่ใกล้ๆด้วย นะครับ ส่วนโซนด้านหลังอำเภอบ้านฝางลงไปนั่นมองไปด้วยสายตานั้นตรงกันดีแล้วจะเหลืออยู่กระจุกนี่ครับในส่วนของเทศบาลเราเนี่ย ขอเจ้าหน้าที่ช่วยด้วยครับนี่ยังยังแน่นกันยังยืนออกันอยู่ตรงนี้อ่าขอด้วยครับช่วยหน่อยครับคนละแรง เพราะถ้าไม่ไปคนอื่นเขารอเรามันก็ไปไม่ได้ นี่ครับติดอยู่ตรงนี้เลย อ้าวทีนี้ซ้ายหันครับซ้ายหัน ซ้ายหัน ซ้ายหันทางไหนทางซ้ายทางขวาเนี่ยหันหน้าใส่กันกับพี่โอ้ย อยู่ได้ อ้าว ยืดไปแล้วทีนี้ยืดออกอ้าวยืดออกยืดให้สุดเลย ยืดให้สุดแขนเลยดันลงไป อ่าดันไป ยืดแขนออกครับยืดออกจะได้ไม่แน่นอาชีวะแน่นมากครับตอนนี้ยืดออกไปเลยครับ อ่าทีนี้เริ่มสวยแล้วอ่านี่ครับดันออกไปเลยครับดันออกไปเลย ตอนนี้เริ่มสวยขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยดูแถวให้นะครับ อ่าดันออกไปให้สุดนะครับ ตอนนี้ ขออนุญาตใช้เวลาอาชีวะครับดันออกไปอีกครับ เดินไปเลยครับดันออกไปอีกเมื่อสักครู่มันแน่นไปนะครับมีเจ้าหน้าที่ ฝ่ายควบคุมนะครับความพร้อมบอกว่าแต่ละแถวแน่นเกินไปนะครับทำให้จังหวะฟ้อนออกมาไม่สวยงามดันออกไปอีกครับ แถวนี้ครับดันออกไปให้สุดนะครับยืดแขนไว้ก่อนครับยืดไว้ก่อนครับ ยืดไว้ครับผมจะได้รู้ว่าแถวไหนไม่ยืด นะครับจะได้มองออกถ้ามันซ้อนกันรบกวนครับท่าน เปลี่ยนแถวครับ ไปอยู่อีกแถวหนึ่งครับ นะครับไม่ซ้อนแถวกันครับเจ้าหน้าที่ช่วยด้วยครับขอบคุณครับ อ่า ดันออกไปครับ ดันออกไปอีกก่อนนะครับอ่า ตอนนี้อาชีวะกำลังจะ เพราะว่าดันไปสุดแขนแล้วนะครับอ่าตอนนี้สวยแล้วโซนนี้นะครับพอเราดันออกด้านข้างตอนนี้จะเริ่มสวยแล้ว ซ้ายหันอีกครับซ้ายหันอีกซ้ายหันอีกอ่า ดันดูครับอ่ายืดแขนดูครับตรงคอของด้านหน้าไม่ดู